สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ coffee bun แบบ roti boy กันนะคะ การทำอย่างแรกเลยเราก็คือต้องทำ dough ส่วนผสมของ dough นะคะ ก็จะมีน้ำตาล ยี่สิบห้า กรัม นม หนึ่งร้อยสิบ กรัม ไข่ หนึ่ง ฟองนะคะ แต่แบ่งเป็น สอง ถ้วย ยีสต์ สี่ กรัม เกลือ สาม กรัม เนย สามสิบ กรัมค่ะ ขาดไม่ได้เลยก็คือ bread flour นะคะ สองร้อย กรัม แล้วเบลก็ add นมผงเข้าไป หนึ่ง ช้อนชาค่ะ อย่างแรกเลยเราก็จะเอายีสต์ผสมเข้าไปกับนม แล้วก็ใส่น้ำตาลเข้าไปด้วยนะคะ มันจะได้เข้ากัน สำหรับส่วนผสมแห้งของเรานะคะ ก็จะใส่เข้าไปในเครื่องเลย หรือว่าถ้าสมมติคนที่ไม่มีเครื่องก็ใช้มือได้ ก็จะใส่เกลือเข้าไปนะคะ แล้วก็ไข่แค่ครึ่งหนึ่งก่อน แล้วเราก็จะมาเช็คตรงนมยีสต์ของเรานะคะ มันก็เริ่มมีฟองๆอยู่ ก็แปลว่ายีสต์เรามันแบบ activate แล้ว ก็จะหน้าตาอย่างนี้ แล้วท้ายสุดก็ใส่เนยที่เราละลายไปนะคะ ผ่านไปประมาณ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ แล้วขนมปังเราก็เกาะเป็นก้อนแล้วทุกอย่างเข้าด้วยกัน rest มันไว้อยู่ในนี้สักชั่วโมงหนึ่งให้มันโต ระหว่างรอขนมปังเราอ้วงๆนะคะ เราก็จะทำ coffee paste ข้างบน ใช้กาแฟของ Nespresso ออกมาเยอะมาก แต่ว่าเราจะใช้แค่ สิบ กรัม สำหรับส่วนผสมของ Coffee Topping นะคะ ก็จะมีกาแฟ Nespresso น้ำตาล สามสิบห้า กรัม ไข่ครึ่งฟองนะคะ เนย สี่สิบ กรัม All Purpose Flour ซึ่งเบลผสมกับโชกุปังมิกซ์ แล้วก็ Whole Wheat Flour นิดนึงนะคะ จะได้น้ำตาลน้ำตาล Coffee Paste เราก็เสร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วโดของเราก็โตเกินครึ่งแล้ว โอ้ยนิ่มมาก เราก็จะนวดมันสักแป๊บหนึ่ง เราก็จะแบ่งเป็นหกก้อนนะคะ ก้อนละประมาณ หกสิบแปด กรัม ไม่เท่ากันไม่เป็นไรค่ะ โอเคค่ะ ก็หกก้อนแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาปั้นให้มันเป็นกลมๆน่ารักน่ารัก มันก็มีหลายวิธีที่จะทำนะคะ เช่นวิธีแรกก็คือการบีบแล้วก็พับไว้ข้างใต้ อย่างนี้ และอีกวิธีหนึ่งก็คือการ มุงมุงมุงนี่กริมกริมกลุ่มกริมกริมกลม ทำวิธีไหนก็ได้ค่ะที่ถนัด นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ หกลูก super cute ปล่อยให้มันโตกว่านี้ ให้มันนอนนะคะ สักประมาณ ยี่สิบ นาที ระหว่างขนมปังเรานอนอยู่นะคะ เราก็จะมาใส่ coffee dough ของเราที่เราทำเข้าไปในตัวนี้ เวลาเราบีบลงมันจะได้ง่ายๆนะคะ วิธีนี้อาจจะไม่ work ค่ะ แป๊บเดียวเอาช้อน สิบห้านาทีแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ขนมปังเราก็ฟูเต็มที่อ้วงๆ น่ารักมาก คราวนี้เราก็ถึงการฟอร์มมันเป็นบาร์อย่างแรกนะคะ เราก็ทำให้มันแบนๆ เราก็จะใส่เนยสักประมาณสามกรัมเข้าไปในนี้นะคะ นี่เป็นก้อน เข้าไป เราก็จะปิดมัน ทำให้มันแน่นๆนะคะ มันจะได้ไม่ไหล คราวนี้เราก็ทำให้มันกลมๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ปั้นเสร็จหมดแล้วนะคะ หกลูก ทำมาตั้งนานได้แค่หกลูก กลมๆนะคะ เราก็จะวางไว้บนห้องนอนเรา อีก สามสิบห้า นาทีค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ สามสิบห้า นาที ตอนนี้เราก็ได้เซต oven เรานะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วเราก็จะเอา coffee dough ของเราที่เราทำมาระบายสีข้างบน เป็นวงกลม เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ในเตาอบ ยี่สิบ นาที กรอบมาก เสร็จแล้วนะคะ coffee bun ของเรา เราจะดูข้างในนะคะ แอบกินไปแล้ว ก็แบบเป็นขนมปังที่นิ่มมาก แล้วข้างบนก็กรอบมาก อืม อร่อยมาก มันได้กลิ่นเนยแล้วก็เราก็แบบ ความอร่อย อร่อยมากๆ นี่มันแบบกรอบข้างบน กรอบนอกนุ่มใน ก็อย่าลืมไปลองกันนะคะ ถ้ามีใคร request อะไรแบบไหนก็คอมเมนต์มาข้างใต้ได้เลยค่ะ บาย